สวัสดีครับ คลิปนี้ครูออฟจะมาแชร์ไอเดียในการพับกรวยดอกไม้ไหว้พระ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ สำหรับขั้นตอนการทำนะครับ ฉีกใบตองความกว้าง หก นิ้วครับ ความยาว แปด นิ้วขึ้นไปครับ เสร็จแล้วพับเฉียงแล้วก็ม้วนเข้าแบบนี้นะครับ ให้สันใบตองอยู่ที่ขอบพับพอดีครับ จากนั้นพับชายขึ้นมาครับ แล้วก็ม้วนพับทับด้านหน้าครับ จากนั้นครับพับชายด้านบนลงครับ แล้วก็พับเก็บครับ เสร็จแล้วก็กัดด้วยไม้กัดนะครับ กัดด้วยไม้กัดครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ก็นำดอกไม้มาจัดตกแต่งลงไปในกรวยครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นการพับกรวยดอกไม้สำหรับไหว้พระแบบง่ายๆครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ